ใน Roblox นะวันนี้กลับมาเจอแขกรับเชิญนะช่อง Phoraphath แคสเกมเมอร์ด้วยนะ มากันก่อนมากันก่อนมามามา
ผมไงผมไงพี่เก๋ครับผมเองเบส Phoraphath แจ๊สเก๋
ใช่อ้าวเกมเมอร์เอาคิดว่าเกมเมอร์ <laughs> โทษทีนะทุกคน gaming นะโอเคเราอาจจะพูดผิดหน่อยนะ
มีมีคนเข้าไลฟ์เข้าไลฟ์ยังเสียจริง
งั้นเดี๋ยวเรามาดู ไป
มีคนเข้าไลฟ์ยัง
เข้าไลฟ์แล้ว เข้าไลฟ์แล้ว
มีใครมั่งมีใครเข้าไลฟ์มั่ง
เออ ตอนนี้ยังไม่มี เดี๋ยวเปิดคอมเมนต์ก่อน
เอาแล้วพันมันมันทำอะไรเนี่ยอ่ะกด
มัน อันนี้มันจะเป็นบ้าน ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวไปเป็นพนักงานตำรวจ
กด subscribe กดกระดิ่งนะ แล้วก็กดไลค์ กดไลค์กดกระดิ่งกับ
โอเค
Phoraphath แคสเกมมิ่งนะโอเคแล้วพี่พี่เบสไปไหนนะ
พี่อยู่อพาร์ตเมนต์
โอ้โห แล้วเขาไปทำอะไรในนั้น พี่มาเลือกบ้านกันก่อนไหมเดี๋ยวหนูจะพาไปเลือก
ได้ค่ะ
พี่กดตรงรูปบ้านอะไอ้รูป
พี่ ที่ไหนครับ
กดรูปบ้าน ไอ้รูปสุดท้าย มันวาร์ปได้
อันนี้จะตามอันนี้เดี๋ยวเราไปเล่นมั่วซั่วของเราดีกว่า
พี่เบสเราอยู่หลังไหนดี
เออพี่ไม่รู้อะครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยหากัน
เดี๋ยวหนู
แล้วแล้วเซียอยู่ไหนเซียเฮ้ยฮัลโหลเซียฮัลโหล
ตอนนี้กำลังจะวาร์ป
ฮัลโหล
กำลังจะวาร์ป
ฮัลโหลเซียอยู่ไหน
กำลังพาวาร์ป
เฮ้ยเซียอยู่ไหน
กำลังจะพาวาร์ป
พี่พี่อยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงนี้นี่พี่อยู่ตรงนี้
พี่วาร์ปมาหลังที่ยี่สิบสาม
พี่อยู่ตรง รู้เขาไม่อพาร์ตเมนต์อะ
พี่วาร์ปมาก่อน พี่วาร์ป
วัดเป็นพี่วัดไม่เป็น
สอนวาร์ปพี่กดรูปบ้าน กดรูปบ้านก่อน
รูปบ้านไหนไม่เห็นมีรูปบ้านเลยอ๋อโฮมโฮมมอง
รูปบ้านไอ้ตรงสุดท้ายอ่ะ
อ่ะ
แล้วพี่ก็กดไอ้ห้องอ่ะ ให้มันจะเห็นได้
หาบ้านหาบ้านเซียแป๊บเซียอยู่ไหนวะ
หนูอยู่หลังที่ยี่สิบสามพี่อยู่หลังยี่สิบสี่ เดี๋ยวโดนแย่งหนูไม่รู้
go โอเคนี่คือบ้านเซีย
นี่บ้านหนู
แล้วให้เราทำอะไรต่อ
พี่ก็ไปซื้อบ้านดิ พี่อยู่หลังที่
ซื้อบ้าน
สี่เอาอ่ะเดี๋ยวจะสอนนะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นคนตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ให้เดี๋ยวเฮ้ย <laughs> มีปืนด้วยเว้ยเฮ้ยเอาเรื่องรัว
เฮ้ยพี่เอาเรื่องเหรอ
ไปซะ
หาเรื่องเหรอเดี๋ยวก็มาดิ
เฮ้ยคีบได้ด้วยอ่ะให้เขาไปที่ปืนเซียไป
อุ้ย
เออ
พี่ซื้อบ้านก่อน ซื้อบ้านก่อนหนู
นี่ ยกเสียได้ด้วย เราเป็นแฟนกันนี่เราจุกจุกกันจุก
ที่ คน
นี่เราจุกจุกกัน นี่ ฉันรักเธอจุกจุก
พี่กดซื้อบ้าน
กดซื้อบ้าน
ใช่ กด
เนี่ย เอาเป็นบ้านแบบไหนดี
ได้
เอาเป็นบ้านแบบ
ซื้อได้เลย
นี่ชอบบ้านแบบนี้กด
ใครที่เข้าไลฟ์ก็อย่าลืมกดไลค์นะ
ซื้อตัวเขา
เหมือนวันนี้เงียบกริบ
นี่บ้านที่บ้านที่นี่บ้านที่นี่บ้านของเรา
เลยอ่ะ คนแรกสินะใช่สวัสดีครับวันนี้เล่นกับคนดังนะ Phoraphath แคชเกมมิ่งนะพูดอะไรกับ พี่นี้หน่อย ไอ คางูโระชิโน ชิซุเอะหน่อย
อะไร
เพิ่มขอหาบ้านแป๊บนะพี่ ตอนนี้เลือกบ้านก่อนคนแรกมาแล้วคนแรก
ใคร
เออ สวัสดี จ้าค่ะ พรพัช เกมพรพัชแคชเกมมิ่งจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กับเซียเกมเมอร์นะคะ
เดี๋ยวเขาก็หาว่าพี่เป็นตุ๊ดจริงนะ
ใช่ ถ้าพี่พูดตุ๊ดต่อหน้าพี่นี่คือพี่โดนพ่อกระทืบตายนะ เขาพูดต่อหน้าพ่อพ่อไม่เคย อ่าวันนี้นะคะเราก็อยู่ในบ้าน บ้านอะไรก็ไม่รู้นะคะวันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปบ้านของพี่ก่อน
โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูบ้านของเรากัน
เป็นบ้านที่แสนหรูนะครับ
เรา
ถ้าทุกคนชอบบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวโอเคมีอะไรบ้างมีทีวีกดดี
เราจะเอา
อ่านอนสบายอยู่บ้าน แล้วก็กดดูทีวีลุกเอาเว้นทีวีตลอด เมื่อไหร่นายกจะลาออก ใช่ไหม
โอ้ my god พี่ดูด้านบนดี
ตอนนี้พี่กำลังนั่งเราสบายใจอยู่เอาเสีย
งั้นเดี๋ยวเรา
เสียพี่เข้าบ้านแล้วเสียไม่เสียไม่เข้าเหรอ
ตอนนี้หนูก็จะเข้าเนี่ยแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวหัวแชงก่อนนี่ล้างมือให้เป็นสะอาดนะครับล้างมือให้สะอาด แล้วก็อาบน้ำ อย่าดูพี่อาบน้ำนะ
พี่ไม่ถอดเสื้อผ้าเหรอ ทำไมอาบน้ำไม่ถอดเสื้อผ้าอ่ะ
ถอดยังไงพี่ถอดไม่เป็นเออ
อายเหรอ ถอดไม่เป็น
ถอดยังไง
พี่พี่ต้องไปแต่งตัวก่อนแต่มาแต่งตัวพี่กดไอ้ตรง รูปหน้าแล้วมีดินสอ พี่ก็เลือกเลย
ตรงไหนนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
รูปหน้ามีดินสออ่ะ
มีตรงก่อน ชั้นสองใช่ไหม ตอนนี้ถอด ถอดกางเกงบ้าไหนชั้นสองไม่มีเลย
ยัง ดังอ่ะ
แล้ว
แต่จีนนะเธออะคางูโรชิสุเอะ
ยูสคอมพิวเตอร์ได้แล้วเดี๋ยวจะโป๊อะไรเรียบ
ก็ได้ พี่เบส ถ้าพี่เบส
ในตู้เสื้อผ้า
พี่เบสมาดูนี่คือแบบ
โอ้ ตู้ใช่ไหมตู้เสื้อผ้า ไหนว่าตู้เสื้อผ้า ไหนไม่พี่พี่ไม่เห็นมีเลย
พี่กดรูปดินสอแล้วหน้ามันมีหน้าแล้วก็กดตรงดินสอ
โอเคกดตรงนี้ก่อน กดรูปดินสอแล้วก็กดตรงนี้แล้วก็ กดรูปเลยนะ
หน้า มันมีหน้ากับดินสอให้เขียนเอาไว้แล้วพี่ก็กดไปเลยมีอะไรให้เยอะแยะ
อ้าวมันบล็อกไม่ถอดเสื้อให้เอา
โอ้ my god มีอันนี้ด้วยอ่ะอุ้ยอุ้ยพี่ดูเห็นพี่
อันนี้โป๊ไปก่อน
พี่หัวละเมื่อกี้เห็นพี่หัวล้าเลยอ่ะพี่เห็นหนูปะยืนอยู่ตรง
พี่หัวเรียบร้อยพี่ไม่ไปมา
ชาย
เห็นพี่ก็ออกกางเกงด้วยเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำบอกไม่ใส่เสื้อผ้า
เข้าบ้านเลย เข้าบ้าน
ไม่เดี๋ยวเราเราจะต้องป้องกันตัวเองก่อน โอเคกดถูกต้อง กดอาบน้ำได้ เฮ้ย ได้เรียกพี่แล้วใครอ่ะเฮ้ย ไอ้ไอ้โรคจิต ไอ้ไอ้เหี้ยโรคจิต หนีก่อน
พี่
กิน
หัวล้านเลยอ่ะ
ก่อน ไม่เอา ไม่เอา อ่ะเก็บตรงตูดไหมอ่ะดูนี่อ่ะ
พี่หัวล้านเลยอ่ะดูดิ
โอเคใส่กางเกง อ่ะเอาเซตเดิม โอเค
พี่หนูหัวล้านมากเลยอ่ะ
โอเคพี่ไม่ได้แก้ผ้าละเซตเดิมมา
เมื่อกี้เจอแบบอือหือใช้แต่กล่องอะไรเดิมๆนะ
เดี๋ยวไป
บ้านหัวจัดมา
เดี๋ยวไปดูบ้านเตียง
เข้าเลยหนูไม่ได้ล็อก
เดี๋ยวจะไปอาบน้ำบ้านเตียง แทนบ้าน
ห้องน้ำไม่มีอะไรเลยอ่ะดูดิแต่ยังสวยๆอ่ะ
มีคนเข้ามาดูไลฟ์กี่คนแล้ว
คนเดียวเองอ่ะ
ไปลูกจี
ตอนนี้มัน
ไปดูฉันอาบน้ำ ฉันเป็นผู้ชายนะเฟ้ย
เออเนี่ย
เกย์ชายชายนะแต่รักชาย
แหละ เออ
เดี๋ยวหาที่ซ่อนก่อน
เป็นผู้ชา ยกล้าพูดออกมาได้นะพี่อะว่าเป็นผู้ชาย
หาที่ซ่อนก่อนโอเคเจอที่ซ่อนแล้ว มาหาให้เจอเดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดแป๊บ ไหนเจียอยู่ตรงไหน เจียเข้ามาบ้านพี่ยัง เฮ้ยเห็นผิดผิดเจียแล้วว่ะ
นาบา
เจียและ
นาบาง
เสียไหม เสียวอ่ะ เฮ้ยเจียอย่านะอย่าอย่ามานะอย่ามานะเพื่อนนายอย่ามานะ
อ่ะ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 คิดว่าหนูหาไม่เจอเหรอ อยู่
เจอแล้วใช่ไหม เอาอะ ไหน อยู่ไหนพี่อ่ะพี่อยู่ไหน
ก็หนูหา
พี่เจอ
เดี๋ยวก็รู้ ห้องซ่อนใช่ไหม
ลุ้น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 
รู้จ้ะ
ลุ้น พี่หาพี่เจอยังอยู่ตรงตอน ไหนไม่เห็นเสียเลย
พี่อยู่หนูอยู่ห้องใต้ดิน
ห้องใต้ดินไรพี่ไม่ได้อยู่
และ
แต่เออพี่อยู่ห้องใต้ดินเออพี่อยู่ห้องใต้ดิน ได้เสียงฝีเท้าแล้ว ได้เสียงแล้วได้เสียงแล้ว ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว ได้เสียงฝีเท้า พี่ได้เสียงฝีเท้าเสียแล้ว เสียหาพี่เจอยัง
อยู่ห้องใต้ดิน
ฮัลโหล ฮะ
อยู่ห้องใต้ดิน
อ่าหาพี่เจอ หาพี่เจอนะ เรารู้จักช่องเด็กเกมเมอร์ไหม หาพี่ให้เจอ หาพี่เจอยังสิบ
มาดิ
เก้า
เหรอ
แปดเจ็ด หก ห้า สี่ สามสองหนึ่งศูนย์เสียแพ้แล้วหาพี่ให้เจอให้ทายว่าพี่อยู่ไหน
ไหนอ่ะ
พี่อยู่ตรงนี้นี่นี่นี่พี่อยู่ตรงนี้
ตรงไหนอ่ะตรงนี้แล้วตรงไหนอ่ะ
พี่อยู่ตรงนี้ พี่เฝ้าคนเนียนเลยอ่ะตาเสียเฝ้ามั่ง
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเราปาแป๊บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
นับ
เจ็ด
เดี๋ยวนะ
แปดเก้าสิบโอเคไป
ไม่
เราต้องเคลียร์ข้างบนก่อน
สี่สิบ ยังไม่ได้ซ่อนเลย
ไอ้อย่างนี้เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวไปทำงานแป๊บ เฮ้ยก่อนทำงาน เดี๋ยวเราต้องอาบน้ำ ไอ้โรคจิตแกอย่ามาดู ไอ้แกอย่ามาดูปิดไฟ เลย เดี๋ยวไปอาบน้ำบ้านเสียแทนแล้วนะ ไอ้โรคจิตไอ้โรคจิต โอเค พี่ใส่เสื้อยัง
โอ้กางเกงแข็งเท่
นี่เห็นเห็นจู่ไหมเห็นเห็นจู่ไหม เห็นจู่จ้า
เห็นตู ไอ้ ไอ้ลองดิ
เรียบร้อยล้างขับ โลกติด โลกติด
ดูไอ้พี่ขาดเสื้อยังไม่ได้เอาเสื้อออกเลย
อ่ะอ่ะอ่ะเพื่อนเพื่อนขี้อะเพื่อนขี้ใส่เสีย ขี้ขี้ไม่ได้ อ้าวเรียบร้อย เดี๋ยวใส่เสื้อไป เอาเสื้อไปทำงานเสื้อไปทำงาน
นี่
เสื้อนี้ เอ้ย
เขาบอกว่าหายหมดค่ะคนหายหมด
โอเคอย่างนี้แหละโอเคไปทำงาน
ไปด้วย
ไป
ไปด้วย
พี่ทำงานก่อนพี่ไม่รอละ ได้เวลาไปทำงาน
ไปด้วย
เป็นไรเฟีย เป็นไร
ไป
เฟียดูคอมเมนต์ดิ
คนยังไม่มาคอมเมนต์เลยอ่ะ
วิวน้อยจัง
โอ้โหศูนย์คนชอบหนึ่ง วันนี้คง ปิดไลฟ์ได้ไหมอ่ะ
เอ๊
ให้นับห้านาทีถ้ายังไม่มาคอมเมนต์ปิดไลฟ์อืม
เป็นไลค์ คอมเมนต์มาเลย
รอเล่น มันมีรถใหม่ให้อ่ะพี่
อ๋อทำงาน
รู้ป่ะเนี่ย
ตอนนี้พี่กำลังทำงานอยู่เนี่ยพี่กำลังทำงาน
กำลังอยากไป
ขอเก็บรถมาแป๊บเฮ้ยเดี๋ยวเสกสเก็ตบอร์ดมาก่อน ไป อย่างเกี้ยน
ไง
เจียตรงไหนตอนนี้พี่กำลังทำงาน
เลยอ่ะไม่มีใครเอาคอมเมนต์เลย
ไม่เป็นไร เจมีคอ
นะ
เออ
โอ้โห ดูบ้านคนนี้ดิพี่
นายคะ
กลางเนี่ย
นี่พี่กำลังขี่สเก็ตบอร์ดอยู่ตอนนี้พี่กำลังขี่เพื่อไปทำงาน
พี่จริงๆมันมีรถให้พี่ก็ ใช้รถไปนะจะ
โอเคพี่มาถึงแล้วพี่มาถึงที่ทำงานแล้ว มาเดี๋ยวพี่เป็นเชฟให้ เธอ มีอะไรทำไหมนะ
อู พี่ช่วยด้วยรถคว่ำ
โอ้ยไม่มีลูกค้ามาบ้านเหมือนนี่
พี่
มา
พี่
ว่า
โอ้วันนี้คนมาน้อยมากตั้งหนึ่งคนก็ไอ้คาง ซีเออะไรนู่นน่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวพี่ไปกินข้าวกินข้าวแป๊บเดี๋ยวพี่ไปกินข้าวเย็น ไม่กินนะ ได้เวลาไปกินข้าว
พี่มาช่วยหนูก่อนแม่รถคว่ำเนี่ยไม่รู้จักมาช่วย
มีกับข้าวให้ผมกินไหมอ่ะ ไม่มีร้านกับข้าวให้กินนะโด้ยบ้า เฮ้ยบุ๊กดินเนอร์เออตอนนี้แหละ
ว่า รับเลยก็ได้ขี้เกียจ
จะได้กินข้าวข้าวอะข้าว
เปลี่ยนบ้านดีกว่า
ผมขอข้าวหน่อย
อ๋อ
เอาออกอยากอยากกินข้าวอ่ะอยากกินข้าว เฮ้ยมันก็น่าทั้ง นั่งผ้าเซ็กซี่อยู่ได้โอ้โหเซ็กซี่เกินไม่เอา
เอาละ
ไปกินข้าว ไปกินข้าวไม่ไปกินไหม อาเจลไหนทำไมไม่ทำงาน
ตอนนี้อยู่บ้านจ้า
บ้านใครคะ
อยู่บ้านตัว
เดี๋ยวเอารถมาก็เอารถเอารถอะไรดีสำหรับผมผมต้องเอารถนี้ รถตำรวจ บ้าเลยไปแล้วใครเอารถตำรวจขี่ครับ โอเคไป
แกวันนี้คนมาน้อยมากเลยอ่ะพี่ดูดิ
ทำไมไม่แชร์ให้เพื่อนเสียรัว ถูกได้ฉันกำลังมาแล้วเสียจ๋า
บอกนะว่าหนูยังไม่ได้เปิดไลฟ์อ่ะหนูเปิดแล้วนะ ใครก็ได้มาเปิด ใครก็ได้ช่วยเท
ไหน ไอ้บ้านฉันอยู่ไหนโอเคฉันถึงบ้านฉันแล้ว
วิ่งมารถตำรวจ ช่วยด้วย
แล้วจับแกข้อหาคดีเอบุกรุกบ้านฉัน
ไม่ได้บุก ฉันอยู่บ้านฉัน
ตำรวจ ตำรวจ
ตำรวจกระจอก
ไปเดี๋ยวไปเป็นอาชีพตำรวจแป๊บ อาชีพความฝัน อ่าตำรวจ เย่โพลิส เดี๋ยวจอดรถแป๊บ
วันนี้คนมาน้อยมากเลยอ่ะพี่ ดูดิ
เปิดไลฟ์ยังเราอ่ะ
เปิดเลย
เฮ้ยไม่จะไปเป็นตำรวจ นี่โพลิสสังกัด
นี่ ทางงูโร ทางงูโรชิซุเอะ ช่วยไปตามคนมาดูไลฟ์ให้หน่อยได้ไหมตอบด้วยนะ
ได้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  แต่ต้องวาง
อ้าว ตอนนี้เราอยู่คนเดียว อุ้ยทุกคนตอนนี้เราอยู่คนเดียวสวยแล้วพี่เบสวางสาย สวัสดีฮะ อ๋อ สวัสดีจ้า ชิซุเอะแบ็คอิง อืม อืมอืม อืม อืม อืม
ง่ายโดยไอไปรับไอ้น้องเสียมาถึงบ้าน
โอเคพี่เบนมาละ
ห้าโมงไหม
เบียร์มาแล้ว โอ้ย พี่ไม่สามารถแชร์ได้มันเป็นอะไรไม่รู้มีคนเข้ามาดูยัง
ตอนนี้มีแล้ว
อืม
โอเครอแป๊บนะทุกคนหน้าจอดำมาก ดำชิบหายเลย
ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ
ฝากกดติดตามช่องPhoraphath Cash Gamer ด้วยนะ
เกมมิ่ง
เฮ้ยเกมมิ่ง พี่
เฮ้ยไอ้นี่มันขโมยรถตำรวจไอ้บ้า
พี่ก็ พี่เดี๋ยว
ตอนนี้พี่เป็นตำรวจ เสียไม่หาอาชีพทำอ่ะโอ้ยมันได้เวลาที่ฉันเลิกงานแล้ว ฉันจะกลับไปอาบน้ำซึ่ง
จะฆ่าแล้วใครก็ได้ช่วยทำพ่อ
กลับบ้านดีกว่า
ไปตาย
เราจะทำเราจะตอนบ้านได้ไหมเนี่ย โอเคตรงนี้ตรงนี้มั้งน่าจะใช่ตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้ตามฟ้าไม่ใช่หรอ ผมถอยก่อน เฮ้ยได้ไม่ใช่หรอเออ วับ โกเลยโก โอเค ถึงบ้านแล้วอ่อนล้าจัง
โอเคพี่ มาละ
ไอ้โรคจิต
ไอ้น้องเมื่อกี้ใครอ่ะ
อย่ามาวิ่งไล่จับฉันเมียจ๋าเมียจ๋าอย่าไล่จับผมนะเมีย
โอ้ยอุ้ยมีคนมาดูเยอะเลยนะตอนนี้สองคน
เฮ้ยเมียจ๋าแล้วเขาได้ยินเสียงเราไหมตอบตอบหน่อย
ได้ยินเสียง Phoraphath Cash Gamer ไหมเอ้ย Cash Gaming ได้ยิน
อืม
Phoraphath Cash Gaming ไหมครับ เสียงที่เขาพูดเพราะเราอัดเสียงแล้ว พี่หยุดเดินไปเดินมาดีกว่า แล้วแล้ว
ได้ยินได้ยินไหม
ตามา
ถามคนดู
ทำไมหน้าตาพี่เป็นกลมๆมาก
เออ บล็อกพิง ฉันว่าฉันจะย้ายบ้านหนีเมีย
นี่มันชื่อหนู ดูดิ
ย้ายบ้านหนีเมียดีกว่า
เพราะว่านี่หนูเปลี่ยน
เมียไม่ไหว
จ้าแบล็คพิง
เมีย
อาจารย์
ฉันทนอยู่กับเมียไม่ไหว
จ้า
ไม่เอาไอ้รถบ้า
อาจารย์จ้าจ้า
อยู่กับเมียของฉันไม่ไหว
อาจารย์จ้าอาจารย์ อ้าว
ฉันต้องใช้จักรยานไป
อ้าวหายหมด
เฮ้ยไม่เอาจักรยานสีชมพูดิบ้า
อ้าวจาก เดี๋ยว
เอาจักรยาน
หน้าจอดำขอออกจาก Roblox แป๊บ โอเค ขอเข้ามาดูใน YouTube แป๊บหนึ่งนะ ขอโทษทีนะทุกคน
เขาบ้าง ทำไร ไหนทำไรเสีย
เดี๋ยวๆ
ฮัลโหลเสีย
ฮัลโหล เมื่อกี้ เมื่อกี้เป็นอะไรไม่รู้ เมื่อกี้หน้าจอดำหนูก็เลยออกมา Roblox ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วเนาะ เข้า Roblox เลย เพิ่มสองคนแล้วนี่หว่าไอ้นี่หาได้นะ เดี๋ยวกูเปิดให้ดูเลยคังรกชิเอ ตอนนี้เข้า Roblox มาแล้วอย่าออกนะ ตอนนี้ขอเปิดกล้องก่อนดีไหม
ไปอาบน้
ไม่เห็นหน้าเราอะ
ำได้เวลานะที่ฉันไปอาบน้ำ อาบน้ำดีกว่าเออ อาบน้ำ
อ๋อ อ๋อ
ไปอาบน้ำเสร็จแล้ว เปลี่ยนชุดดีกว่า เป็นชุดแบบสบายสบาย
ที่มีคนมาซื้อบ้านยัง เฝ้าให้ด้วย
หาชุดสบายสบายปุ๊บเออชุดแบบนี้
แหม่
ชุดตำรวจก็จะเอาไปชุดอะไรดี
ว่าแต่ โอ๊ต ไม่ดูบ้านให้หนูเหรอ
โอเค ช่างมันนี้เสร็จแล้ว
แหม ไปเปลี่ยนแหมฉันเดียวแล้วมีคนซื้อบ้านยังเดี๋ยวหนูตรวจก่อน
นะได้เวลาไปดำน้ำแล้วเว้ย
ตามมา
ปิดไฟก่อนปิดไฟในบ้าน เรียบร้อย เอาต่อไป ปิด ปิดให้หมดไม่ว่าปิด
ไลฟ์เราไม่มีคนมาดูเลย
ปิด
ไอ้ชิชิจ้าชิชิจ้า
ตรงนี้ปิดไฟยังไง ปิดให้หมด
ชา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 
เฮ้ยมีคนมา รีบไปแล้ว เราโป๊ะ ฮัลโหลเซีย
ฮัลโหล
พี่กลัวมันดับไงพี่ก็เลยพูดฮัลโหล ได้เวลาที่ฉันจะต้องอาบน้ำเอ้ยไม่ใช่เล่นสระว่ายน้ำ
ว้ายตายแล้วฉันเปลี่ยนอะไรเนี่ย
ไว้ใจแล้วอ้าวไม่มี
ไม่พี่ยังไม่ได้เป็นไอเนี้ยยังไม่ได้เป็นไอเนี้ยเลยพรีเมียม
พรีเมียมเหรออ้าวทำไมเมื่อกี้สระว่ายน้ำ อาบน้ำไปแล้วกัน
แล้วครับโอเคครับ
ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะ
ช่องโทรทัศน์ Cash Gamer ด้วยนะอย่าลืมกดติดตามให้นางด้วยนะ โอ้โหพี่ นี่ไงหนูว่าแล้วทำไมมันแปลกๆ
ทำไม
เนี่ยดูดิมีคนมาซื้อบ้านแล้วเนี่ย
หนูจะไม่ผมจะไม่ซื้อบ้านผม
พี่ทำไมพี่ไม่ดูบ้านให้หนู ปิดไลฟ์ดีกว่า ไลฟ์มาหลายชั่วโมงละ
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดเร็วๆมาจบไลฟ์ด้วยกันมา วันนี้ไลฟ์แค่นี้ละ มันน้อยไหมล่ะ
เอาชุดแบบ เอาชุดนี้แล้วกัน เฮ้ยโอเคโอเคเอาชุดเดิมมา ไม่หักนะ
โอเค
ปิดแป๊บ เรียบร้อย โอเคมีคนจะมาซื้อบ้านเหรอ
พี่มามาจะจบ ไลฟ์อยู่แล้ว
ไหนเซียเซียมาอยู่บ้านเราดิ
ฟัง
ถ้าเป็นเราเราจะไม่ให้ขายบ้าน
แป๊บนึงนะ
แล้วเขาจะมาขายบ้าน
มาจบไลฟ์
ฮะ
ดูดิตัวเองมัวแต่ทำอะไรดูดิคนอื่นเขาซื้อบ้านหมด อ้าว โอเค จบคนเดียวก็ได้ โอเค ทุกคนวันนี้เราขอตัวแค่นี้ไปก่อนนะ ทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะ ติดตามช่อง Phoraphath Cash Gaming ด้วยนะทุกคนวันนี้เราก็ต้องขอกราบพระคุณออกจาก วันนี้ด้วยนะ วันนี้คนดูน้อยก็ขออภัยเนาะวันนี้มาน้อยก็ไม่เป็นไรเนาะวันนี้เราขอไปแค่นี้แล้วครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย